สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะคะ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องพี่น้องสองจีกันอีกแล้วนะคะทุกคน วู้ ซึ่งในวันนี้นะคะพี่เกดนะคะก็จะมารีวิวนะคะ map ในเกม minecraft ปลอมนะคะ ทุกคนไม่ใช่ของจริงนะคะ เดี๋ยวเราก็ต้องรอดาวน์โหลดนะคะ ซึ่ง map นี้นะคะเป็น map ที่พี่เกดสร้างเองนะคะ สร้างแบบชิวๆไปเรื่อยๆ แล้วก็มีตัวบ้านเป็นบ้านแบบว่า
เป็นสีฟ้า
สร้างตามที่เขาสอนนะคะ ทุกคนก็จะเป็นเมืองแบบสีออกฟ้าๆนะ เดี๋ยวรอน้องดาวน์โหลด แล้วพอเข้ามาใน map มันก็จะเป็นลักษณะสีฟ้าๆโอเคเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคน นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้คือไม่ได้เล่นมานานก็ไม่ค่อยถนัดอะนะ นี่นะคะก็จะมีทั้งฟาร์มหมูฟาร์มพืชอะไรอย่างนี้นะ เป็นไงล่ะ แล้วก็มีฟาร์ม axolotl ด้วย <laughs> นี่ก็จะเป็น Animal Food นะคะแทบทุกอย่างมันจะกลายเป็นสีฟ้า ก็จะมีกล่องคือตัวเองก็ลืมนะที่แบบว่าใส่กล่องก็จะมีแครอทนะคะให้หมูนะ มันผสมพันธุ์กัน นี่ก็จะเป็น Animal Farm ก็จะมีหมูอยู่พวกนี้ แล้วก็ ทำไมถึงมีพรม เพราะว่าพี่เกดนะคะทำการวาง บล็อก honey ก็เลยต้องวางพรม อุ๊ย เจอของที่ตัวเองทิ้งไว้ <laughs> เก็บของแป๊บหนึ่ง ที่ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย farmland นะคะ farmland ก็จะมีทั้งข้าวสาลีแครอทแล้วก็บีทรูทไปกันต่อเลย แล้วก็จะมีป้ายด้วยว่าจะมีตรงไหนนะ นี่ไง นี่จะมี dinner zone แล้วก็มี camping zone นะคะ ก็นู่นก็เป็น camping zone นี่มาดู นี่นะคะก็จะเป็น dinner zone นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีเก้าอี้ มีอาหาร มีโซนปิ้งย่าง เหมือนกับบาร์บีคิวอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็น rainbow sheep อย่าเพิ่งไปสนใจ นี่นะคะ ก็จะเป็นโซน camping นะ ก็มานั่งแบบเล่าเรื่องผีตอนกลางคืนอย่างนี้ก็ได้นะ ก็สนุกดีนะ นี่ rainbow sheep ถามว่าทำไม แต่แต่เดวนี่ไงล่ะทำไมถึงงงว่าทำไมมัน rainbow sheep นี่ไงล่ะคะ rainbow sheep ที่พี่เกดบอก เราตั้งชื่อว่า Jeff underscore ก็เลยได้ rainbow sheep นะคะ ต่อไป honey zone แต่เราจะยังไม่ไป อันนี้เป็นบ้านพี่เกดนะ ก็จะเลียนแบบชาวบ้านเขา <laughs> คิดไม่ออก ตรงนี้ก็จะเป็น axolotl house นี่ไง ก็จะมีน้องๆอยู่สี่ตัวก็จะมีสีสีนะ น้องๆแต่ละตัวน่ารักมาก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่แบบเอาไว้ให้เป็นแบบบ่อปลานะ ให้ปลามันอยู่ตรงนี้ นี่คือเอาจริงๆนะสวยมากเลยตั้งใจสร้างมาก ตอนแรกก็แบบทำเป็นฟาร์มปกติเลย พอสักพักหนึ่งเริ่มเปลี่ยนเป็นสีฟ้า อุ้ยค้าง ขอโทษทีนะคะทุกคน คลิปพวกนี้นะคะ มันอาจจะมีการค้างก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีสาหร่าย มี พวกแบบ คล้ายๆกับไฟ มันเรียกว่าแตงกวา แล้วก็จะมีโซนนี้โซนแบบเอาไว้ตกแต่งสวยๆ แล้วก็จะมีต้นไม้ที่พี่เกดสร้างขึ้นมาเอง มันก็ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่หรอก นี่ชอบสีขาวนะ สีขาวมันอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะชี้ทำไมด้วย <laughs> ไปโซนต่อไปเดี๋ยวก่อนนะ มันจะมืดแล้ว เดี๋ยวขอทำการเปลี่ยนเวลาแป๊บนึงนะ ต้องการที่จะเปลี่ยนเวลา ถ้าเปลี่ยนเวลาปุ๊บแล้วมันจะเช้าให้เลย โอเคกด day แล้วก็เรียบร้อย เพียงแค่รอแล้วมันก็จะเช้า โอเคเช้าแล้วนะคะ เราก็ไปกันต่อเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็น Grace House ถึงแม้ว่าตัวบ้านมันออกจะดูแบบอิดๆยังไงก็ตามนะ แต่ข้างในบ้านมันก็เป็นสีฟ้าเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะ นี่เป็นไง สวยไหมล่ะคะทุกคน รอบนอกก็จะเป็นหญ้าที่มีดอกไม้ก็จะมีสระน้ำด้วยนะ แล้วก็มีแบบโซนนอนอะไรอย่างนี้ชิลๆ แล้วก็จะมีประตูเชื่อม ไปกันต่อภายในบ้าน แต่ยังไม่ไป นี่มี honey zone นะคะ อ่ะเล่นอีกเล่นอีก <laughs> เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า จูนี่นะคะก็จะเป็นรังผึ้งซึ่งผึ้งยังไม่ออกมาสักทีเกือบจะถึงช็อตเด็ดแล้วเนี่ย แต่ผึ้งมันก็ไม่มานะ น่าเสียดาย โอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า เปิดประตู เป็นยังไงล่ะข้างในนะคะ ตกแต่งเองอะไรเองนะ สวยงามมาก เดี๋ยว EP ต่อไปเดี๋ยวจะมีการรีวิวเหมือนกัน นี่ก็จะเป็นโซนหนังสือซึ่งเขียนอะไรก็ไม่รู้นะ ก็เขียนตามเนื้อเรื่องแหละ <laughs> แล้วก็จะมีเชลฟ์หนังสือนะคะทุกคน นี่ก็จะมีอะไรประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวฟาไปดูข้างหลังบ้านเป็นฟาร์มแครอทเล็กๆน้อยๆชิลๆนะคะ เป็นยังไงล่ะ ใช้ได้ปะล่ะ คลิปนี้ไม่ค่อยยาวสักเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคลิปที่รีวิวนะ <laughs> พาไปดูต่อชั้น2นะคะ นี่ก็จะเป็นโซนระเบียงตรงนี้นะ เป็นระเบียงแบบว่าสีฟ้าเลย สุดยอด แล้วก็จะมีโต๊ะเอาไว้นั่งแบบชิลๆอะไรอย่างเงี้ยดูดิ ชิลๆไปไหนนะเนี่ย เข้ามาข้างใน <gasps> หวัดดี ตั้งชื่อว่าติงนองหน่อย น้องติงนองหน่อยนะ ขนาดปลอกคอยังสีฟ้าเลย โอ้โห ชุดเกราะ netherite พร้อมกับปีกอีเลท่า และยังมีชุดเกราะ diamond อีกสวยงาม
ในพีอีเลยค่ะ
ก็นี่ไงปีกเลท่าอยู่ข้างๆนี่ไง เป็นไงล่ะใช้ได้ปะก็จะเป็นประมาณนี้แหละก็ไม่น้อยนะก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เดี๋ยวเมืองต่อไปเดี๋ยวจะต้องจัดเต็มเลยคลิปต้องยาวมากแน่นอนนะคะ นี่นะคะก็บินด้านบนนะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ พี่เอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย